ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการนำรูปออกจาก กล้องนะครับ ที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ แบบนี้ ครับผม ก็ตอนนี้กล้องกำลังเป็นกระแสนะครับ ทำการถ่ายภาพไปแล้วนะฮะ ชุบๆ จะเอารูปออกจากกล้องยังไงคะครับผมเดี๋ยวจะสอนวิธีการนำรูปออกให้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ทำการแกะนะครับนำ memory ของกล้องนะครับ ออกมาก่อนครับผม นี่ ครับแบบนี้ จากนั้น เราจะใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ใช้กล้อง iPhone นะก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ของอะแดปเตอร์ของ iPhone นะที่จะสามารถแปลง SD เนี่ยครับเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ จากนั้นเราก็ นำเสียบเข้าโทรศัพท์ ได้เลย โดยไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลยนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ ไฟล์นะครับ เป็นการจัดการไฟล์ ขึ้นมา จะไม่เจออะไรเลยครับพาม จากนั้น เราก็กดไปที่เลือกเนื้อหาครับ จะขึ้นว่า no name นะฮะ ไดนี้ไม่มีชื่อฮะ กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ที่เป็นรูปนะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์ให้เราเลือกนะครับ ก็เมื่อกี้เราออกจากกล้อง Canon เราก็เลือกเข้าไปที่ Canon ฮะ ครับ ก็เราเข้าไปที่โฟลเดอร์แล้วนะครับ ก็จะมีรูปขึ้นให้เรา นี่ครับ รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ เครื่องหมายด้านล่างนะครับ ก็จะมีขึ้นว่าให้เราบันทึกรูป เราก็บันทึกไปเลยครับ ปึ้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูว่ารูปมันมาจริงไหมนะครับ เราก็ไปที่อัลบั้มรูปของเรานะฮะ ในโทรศัพท์เราคนดู รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้มาแล้วนะครับ นี่ ครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิป แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจ ผู้สร้างคลิปนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ